สวัสดีครับ พบกับ DEAW GG XD นะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะฮะว่าที่มาที่ไปที่ผมมาเล่นเกมนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับนะ เริ่มแรกเนี่ยคือไอเกมเนี้ยคือเพื่อนผมมันก็แนะนำนะครับว่ามันก็แนะนำว่าเฮ้ยเดี๋ยวมึงลองเล่นเกมนี้ดิคือมันก็ทักส่วนตัวมานะครับนะว่าลองเล่นเกมนี้ดิเอามาแคสเกมลง YouTube ก็ได้นะฮะซึ่งเวอร์ชั่นที่ผมมาเล่นเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยยังไม่ใช่แบบนี้นะ อันนี้ผมเล่นโปร เออผมก็ยอมรับนะว่าผมเล่นโปร แต่ก็มีที่มาที่ไปนะครับผม เวอร์ชันแรกที่ผมมาเล่นเนี่ยคือปกตินี่แหละ เป็นโหลดในโหลดใน Play Store นี่แหละนะครับนะเวอร์ชันแบบเสียเงินนะครับผม ทีนี้เพื่อนผมมันก็ส่งลิงก์แบบโปรมานะฮะ เวอร์ชันโปรเนี่ยคือผมจำไม่ได้ว่าเวอร์ชันที่ผมมาเล่นครั้งแรกแบบโปรเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่นะ แต่ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับผม นี่ ประมาณนี้เลย ศูนย์จุดสามจุดสามจุดหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย เป็นแบบโปรนะ นะครับผม ตัวเกมเนี่ยก็เป็นเกมแนวขับรถ คือซิ่งได้กับขับปกติก็ได้นะครับนะ ที่เด็ดกว่านี้คือเวลาเล่นน่ะ หลังเล่นมันจะมีแบบให้ย้อนดูได้ด้วยนะครับนะ ส่วนมากนะ ตอนนั้นน่ะยังทำโค้ดไม่เป็น ยังเอาโค้ดของคนอื่นมาใช้ โค้ดของคนอื่นเนี่ยผมจะเอาให้ดูนะครับนะ เดี๋ยวหาก่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา เอาคันนี้แล้วกัน อันนี้โค้ดของคนอื่นนะครับนะ ทำเองเนี่ยส่วนมากเอาอันล่าสุดเลย เป็นไทยรุ่งอะนะ ที่แจกไปเนี่ยประมาณเนี้ย พวกไทยรุ่งเนี่ย อันนี้คือทำเองนะครับผม เนี่ยครับ คลิปสอนโค้ดผมก็ทำไปแล้วนะ อันนี้โค้ดคือตัดแปะติดตั้งคือทำเองหมดทุกอย่างนะ เพราะว่า คือมันไม่มีวิธีสอนให้ทำโค้ด มันมีแต่ใส่โค้ดอะ แต่ผมก็ลองทำดูนะครับ ทีแรกผมเข้าใจว่ามันทำในคอมนะ แล้วก็มาลงเป็นแบบเป็นโค้ดอะ คือไลน์อะ ไลน์อะทำคิดว่าทำในคอมนะ แล้วก็มาลงเป็นโค้ดเนี่ย ไอ้โค้ดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เนี่ย ให้คัดลอกไปนะครับนะ มันมีทั้งโค้ดตัวรถ อันนี้คือตัวรถ แล้วก็กระจกนะครับนะ กระจก มีแค่สองอย่างนี่นะครับนะ ก็ลองผิดลองถูกลองทำดูนะครับนะ ทีแรกเนี่ยก็ลองเอาโค้ดคนอื่นมาทำการลงก่อนนะครับนะ เห็นเพื่อนมันลงบ้างผมก็ลงตามนะ จริงๆอ่ะผมก็เล่นคันแรกที่ผมจะเล่นเนี่ย ในตอนแรกๆอะนะ เนี่ยเป็นคันเนี้ย นิสสันซินเวียนะครับผม อันเนี้ยคนต้องรู้อยู่แล้วนะครับนะ ถ้ามาเล่นแรกๆเนี่ย ก็ต้องเจอกับคันนี้ก่อนนะครับนะ เป็นคันที่อยู่ในเกม ตอนนั้นคือเล่นแบบจำกัดเงินนี่แหละ เล่นแบบเสียเงินนะนะ ทีหลังก็เล่นแบบโปรนะครับผม ก็ โปรเนี่ยผมเล่นแบบมีเหตุผลนะ เพราะว่า มันไม่มีเวลาฟาร์มคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะ เวลาฟาร์มมันมีน้อยนะครับนะสำหรับบางคน คือบางคนเขาอาจจะ เงินมันไม่พอจริงๆอ่ะ มันต้องใช้ไปโรงเรียนด้วย แต่ก็ต้องแบบ ยอมเล่นโปรนะครับนะ เล่นโปรมีคนด่าไหมเกมนี้ มันมีนะ แต่ผมขอไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวดราม่านะครับนะ มันมีอะนะครับ แต่มันมีน้อยนะครับนะ เพราะว่า ส่วนมากเนี่ยคนเนี่ยจะให้แนะนำนะ แต่ถ้าด่ากันเนี่ย ภาพลักษณ์ของเกมมันจะเสียทันทีนะครับนะ แต่มันมีคนด่าน้อยนะครับนะ ด่าน้อย แต่คำว่าด่าน้อยเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่มีเลย มันมีนะครับนะ พวกเกรียนเนี่ย เกรียนชนมันก็ยังมีอ่ะ แต่ว่ามันก็เริ่มหายไปแล้ว ส่วนมากจะ ไปแนะนำให้เล่นแบบแท้ดีกว่า แต่สำหรับผมคือมันอยู่ที่การตัดสินใจนะครับนะ โอเค มาดูที่ตัวเกมคุณผู้ชม โอเค มาดูที่ตัวเกมนะครับนะ ตัวเกมจะมีหลายด่านนะครับผมให้เลือกนะครับนะ ก็ส่วนมากเนี่ย ส่วนมากนะ ด่านเนี่ยถนัด drift สุดแหละ drift ง่ายนะครับนะ แต่ทีแรกเนี่ยตอนมาเล่นแรกๆเนี่ยก็ยัง drift ไม่ค่อยเก่งหรอก แต่หลังๆเนี่ยค่อยพัฒนาก็เริ่มชินนะฮะ ในการ องศาของการ drift เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค โอเค มาดูที่ทางด้านของมุมกล้อง มุมกล้องก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชม อันนี้คือสามารถ ปรับเขาเรียกว่าไงอ่ะ ดูด้านหน้าด้านหลังได้นะฮะ ถือว่าดีนะครับผม มีสามารถกดหยุดได้นะฮะ กดหยุดได้ สังเกตดีๆนะฮะ ส่วนกดตรงจอเนี่ย อันนี้คือถอยหลังเร็ว ถอยหลังช้า เดินหน้าเร็ว เดินหน้าช้านะครับนะ ถ้าอยากได้แบบ slow motion เนี่ยต้องกดช้าๆ ก็คือด้านล่างนะฮะ สามารถปรับดูผู้เล่นคนอื่นได้ด้วย ในโหมดของ หลังเล่นนะครับนะ สามารถดูคันของเรากับคันของคนอื่นได้ด้วย อันนี้คือแบบ เหมือนถ่ายตอนวิ่ง แล้วก็สามารถเซฟได้ด้วย นี่นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ที่เด็ดก็คือเรื่องของมุมกล้อง เดี๋ยวขอหยุดแป๊บหนึ่ง โอเค มุมกล้องนะครับผม อันนี้คือแบบ หมุนได้นะฮะ สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้คือทำแบบโดรน สังเกตดีๆนะครับนะ การบังคับเนี่ย มันจะเหมือนโดรนเลย นี่ครับ คือใช่เลยอ่ะ มันเป็นโดรนอ่ะ แต่แค่มาถ่ายรถ ในโหมดของ Cinematic เนี่ย การใช้การที่มันให้ได้มุมดีๆเนี่ย ลองเอานิ้วโป้งสองนิ้วมาประกบให้เท่ากันนะ แล้วก็ทำช้าๆ ย้ำว่าทำช้าๆเท่านั้น ถ้าอยากได้มุมดีๆแบบสวยๆอ่ะต้องทำช้าๆนะ อย่าไปกดเร็ว ประคอง ประคองนิ้วโป้งสองนิ้วเนี่ยให้มันดีๆนะครับนะ คือใช้แค่สองนิ้วโป้งอย่างเดียวเลยนะครับนะ ประมาณนี้เลย อันนี้คือไม่ถนัดไม่เอานะครับนะ อยากได้มุมดีๆเนี่ยต้องใช้แบบสองนิ้วโป้ง อันนี้คือซูมได้นะครับนะ มีซูมออกกับซูมเข้า ซูมออกนี่คือยืดเลยนะครับนะ ไม่สวย ไม่ถูกใจ ก็ซูมเข้านะครับนะ นี่นะฮะ ก็ได้มุมสวยๆอยู่ ถือว่าเป็นเกมที่ออกมาดีระดับหนึ่งเลยนะครับนะ แต่ถ้าจะดีกว่านี้ก็ในคอมก็คือ Assetto Corsa นะ แต่อันนั้นผมไม่มีปัญญาเล่นนะครับนะ เกมมันก็กราฟิกเนี่ยก็ดีกว่าเกมนี้นิดหน่อยนะครับนะ นี่ครับ มันชอบตรงนี้เลยอ่ะ มันสามารถไปย้อนดูได้นะครับนะ สามารถกดบันทึกได้ด้วย อันนี้คือโคตรดีเลยนะฮะ ก็เลยติดใจมาจนถึงทุกวันนี้ ตั้งแต่เพื่อนมาแนะนำมาตั้งแต่มสามเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็เคสได้รวมๆเนี่ยก็ประมาณ สองสาม ปีได้คุณผู้ชมเกมนี้นะ ก็ติดใจพอสมควรเลย เป็นเกมที่สามารถความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็คือเรื่องโค้ดคุณผู้ชม สามารถเอารถในเกมเนี่ยไปดัดแปลงได้ อย่างคันนี้ก็เป็น โตโยต้านะ จำชื่อรุ่นไม่ได้ ไปดัดแปลงเป็นไทรุ่ง ตัวที่เป็นเอาเชฟโรเลตมาแปลงนะก็คือออโรดเดอร์นะ ถึงมันจะไม่สมจริงเท่าไหร่ เพราะว่าต้นฉบับมันก็จะเป็น เอส ยู วี ห้าประตูนะ แต่ก็เอาเก๋งมาดัดแปลงค่อนข้างที่จะใกล้เคียงอยู่ โดยเฉพาะด้านท้ายอะนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นคลิปที่เปิดใจนะสำหรับว่าทำไมถึงมาเล่นเกมนี้นะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ